สวัสดีครับสำหรับพวกเรานะครับที่ใช้งานแอป lumafusion กันมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีแอป DaVinci Resolve สำหรับ iPad เพิ่งเปิดตัวมาได้ประมาณสัก สอง อาทิตย์แล้วนะครับ เชื่อว่าหลายๆ คนก็อาจจะได้ทดลองใช้ดูกันบ้างแล้วในเบื้องต้นนะครับ ตัวผมเองก็เหมือนกันครับได้ทดลองใช้งานมาได้ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ แล้วก็คิดว่าหลายๆ คนที่เป็นมือใหม่ แล้วก็ยังไม่ได้ทดลองใช้งานดูนะครับ ก็อาจจะอยากทราบว่าตัวแอป lumafusion ที่ใช้อยู่เนี่ยนะครับ มันมีข้อแตกต่างตรงไหนที่ไม่เหมือนกันกับ DaVinci Resolve บ้างนะครับ คลิปนี้ผมเลยทำเป็นหัวข้อที่แตกต่างกันระหว่างตัว DaVinci Resolve แล้วก็ตัวแอป lumafusion นะครับ จะมีอะไรบ้างที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันในคลิปนี้เลยครับ เปิดแอปขึ้นมาเลยนะครับสำหรับตัวแอป DaVinci Resolve เนี่ยในบางครั้งนะครับก็ช้าบ้างเร็วบ้าง หรือบางทีค้างไปเลยก็มีนะครับ ช่วงที่ผมใช้งานตลอด หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ โอเค เมื่อเข้ามาที่แอปแล้วนะครับ User Interface เนี่ยนะครับ หรือว่าหน้าต่างการทำงานบนแอป DaVinci Resolve เนี่ยเรียกว่ายกมาจากบน พี ซี เลยนะครับ มีการมีหน้าตาที่เหมือนกันเลย เมนูต่างๆ เรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเหมือนกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องเลยว่าตัว DaVinci Resolve กับแอป lumafusion เนี่ยมีเรื่องไหนบ้างที่แตกต่างกันนะครับ เรื่องที่หนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือ การใช้งาน Timeline ของแอป DaVinci Resolve เนี่ยจะมีความแตกต่างจากตัวแอป lumafusion อยู่ก็ตรงที่ว่าเวลาที่เราต้องการจะย่อขยาย Timeline ปกติถ้าเราทำบนแอป lumafusion เราจะใช้ สอง นิ้วใช่ไหมครับ ในการจีบที่หน้าจอพื้นที่ว่างๆบน Timeline จีบเข้าหรือว่าถ่างนิ้วออกเพื่อเป็นการ zoom in zoom out ของ Timeline เพื่อดูรายละเอียดที่อยู่บน layer นั้นๆนะครับ คราวนี้ถ้าเป็นมุมของ DaVinci Resolve เนี่ยมันไม่สามารถใช้นิ้วทำแบบนั้นได้ครับ แล้วก็ Timeline ของ DaVinci Resolve เนี่ยครับก็จะแบ่งเป็น สอง ส่วนก็คือด้านล่างตรงนี้เราไม่สามารถที่จะจิ้มค้างแล้วเลื่อนแบบนี้ได้เห็นไหมครับพอเราจิ้มค้างแล้วเลื่อนไม่ไปนะครับ มันไม่ไป เราจะต้องมาแตะตรงนี้ครับนี่นี่ตรงนี้ตรงพื้นที่ที่เป็นแถบแถบไม้บรรทัดตรงนี้นะครับ ในการเลื่อนเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่สองก็คือถัดขึ้นมาตรงนี้ครับ สังเกตไหมจะเป็นเหมือนแบบ Timeline mini ของแอป lumafusion ที่มีอยู่ใต้หน้าจอ Preview นั่นเองครับ แต่ว่าของ DaVinci Resolve เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ เราจะเห็นภาพรวมจากตรงนี้นะครับ ทีนี้วิธีการขยับแบบเร็วๆ ก็คือ มาจิ้มเลื่อนเส้น play ตรงนี้ก็ได้ครับ เลื่อนไปจุดต่างๆ เดี๋ยวจะจิ้มอย่างเดียวก็ได้ก็ไปเหมือนกัน อ่า อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างการใช้งาน Timeline ของ DaVinci Resolve แล้วก็แอป lumafusion นะครับ แล้วก็เวลาที่เราเลื่อนเนี่ยนะครับ เลื่อน Timeline ไปเรื่อยแบบนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันมีเสียง มันมีเสียงด้วยนะครับ เสียงมันก็จะปรากฏด้วย ไม่เหมือนแอป lumafusion ก็คือถ้าเราเลื่อน Timeline เนี่ยเสียงไม่ดังนะครับ แต่ว่า DaVinci Resolve เนี่ยดัง อ่าอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ หลายๆคนอาจจะงงนะครับ เอ๊ะทำไมเลื่อนแล้วมันมีเสียง ก็คือถ้าเป็น DaVinci Resolve เนี่ยเลื่อนแล้วมีเสียง ความเร็วของเสียงก็ตามที่เราเลื่อนนะครับ แบบนี้ ถ้าเป็น LumaFusion จะไม่มีเสียงนะครับ อันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ ในส่วนของ DaVinci Resolve เนี่ยมี adjustment layer ด้วยนะครับ adjustment layer คืออะไรก็คือว่าเป็น layer ที่เอาไว้สำหรับปรับแต่งไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ไม่ว่าจะเป็นสีนู่นนี่นั่นคือเราสามารถทำงานบน adjustment layer ได้เลยนะครับ โดยที่มันจะไม่ไปกระทบกับตัว footage หรือว่าคลิปวิดีโอของเราที่มีอยู่บน Timeline นั่นเองนะครับ วิธีการเรียกใช้งาน adjustment layer เนี่ยนะครับ ก็คือมาที่ตัว effect ครับ เราจะสังเกตเห็นอันแรกเลยนะครับ ที่เป็น layer adjustment clip เนี่ยนะครับ วิธีการใช้งานก็คือเราแตะค้าง แตะค้างแล้วก็ลากลงมาวางซ้อนไว้ที่ layer ด้านบนครับ แบบนี้เนี่ยครับ จากนั้นเราก็ลากตัว adjustment layer เนี่ยคลุมคลิปของเราทั้งหมดตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราจะทำแล้วก็ให้มันมีผลกับทั้งคลิปเนี่ยเราก็ลากคลุมทั้งคลิปนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นข้อแตกต่างของแอป DaVinci Resolve กับแอป LumaFusion ก็คือเราจะลากตัว layer ที่เป็น adjustment layer แบบเร็วๆเนี่ยทำได้ยากนะครับ ต้องแตะมาจิ้มไว้ที่มุมจอแบบนี้แล้วให้มันค่อยๆไหลไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแอป LumaFusion เนี่ยเราสามารถใช้วิธีการซูม Timeline ไปไกลๆนะครับ แล้วก็ลากคลุมทีเดียวแบบง่ายๆได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างเห็นไหมครับ การลากเนี่ยยากนิดหนึ่ง ลากให้คลุมเนี่ยยากนิดหนึ่ง หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ใช้งานเป็นกันอยู่แล้ว หรือมีวิธีที่จะแนะนำผมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ ด้านล่าง เพราะตัวผมเองก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นมือใหม่เหมือนกันครับ ก็เพิ่งหัดใช้งานนะครับ ก็พยายามเรียนรู้อยู่เหมือนกันอ่ะสมมุติว่าผมลากคลุมทั้งคลิปแล้ว มันค่อนข้างช้าเห็นไหมครับ อย่างที่บอก ทีนี้เวลาที่เราจะทำอะไร อย่างเช่นทำสี หรือว่าจะใส่เอฟเฟกต์อะไรต่างๆ แล้วก็ทำผ่านตัว adjustment layer ตรงนี้ได้เลย เพื่อที่จะได้ไม่ไปกระทบกับตัวไฟล์หรือตัว footage วิดีโอนั่นเองนะครับ วิธีการก็คือเราจิ้มเนี่ยฮะ จิ้มเลือก adjustment layer แบบนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็เราก็ไปสมมติว่าเราจะทำสีใช่ไหมครับ เราก็ไปที่ color เนี่ยนะครับ แล้วก็มาจิ้มที่นิดนึงนะครับ นิดนึง ผมจะกำหนดสีให้กับ adjustment layer อันนี้เอาไว้นะครับ ก็จิ้มค้างที่ตัว adjustment layer แล้วก็มาใส่สีให้เป็นสีส้มแบบนี้นะ ผมจะทำสีให้กับคลิปวิดีโอนะครับ โดยทำผ่าน layer ที่เป็น adjustment layer นะครับ อย่างที่บอกเราจะไม่ไปแตะกับตัวคลิปวิดีโอเนี่ย เราก็มาที่แถบ color ครับ แล้วก็เนี่ยครับ ตรงนี้สังเกตดูนะครับ ผมทำสีไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็เพื่อให้ง่ายต่อการสังเกตเนี่ยครับ อันนี้คือ adjustment layer ครับ เราจิ้มเลือกเอาไว้นะครับแบบนี้ จากนั้นเราก็มาปรับแต่งสีได้เลยครับ ความสว่าง mid tone shadow อะไรแบบนี้ สมมุติว่าแต่งเสร็จแล้วนะ สมมติอันนี้ผมทำมั่วๆนะ เสร็จแล้วเนี่ยจะกลับไปที่หน้า cut นะครับ ก็เข้ามาที่หน้า cut เหมือนเดิม แค่นี้เองครับ การทำ adjustment layer มันก็จะมีผลทั้งคลิปเลย ตาม layer ที่เราลากคลุมเอาไว้ สีนี้ไม่เอาแล้วเราเปลี่ยนใจแล้วเราก็แค่ลบ adjustment layer ทิ้งไปนะครับ มันก็คืนกลับมาเป็นสีเดิมนั่นเอง เห็นไหมครับ ก็คือว่าข้อดีของตัวแอป DaVinci Resolve เนี่ยก็คือมีตัว Adjustment Layer ให้เราเลือกใช้นะครับ จะได้ไม่ไปกระทบกับตัว Footage ของเรานั่นเองนะครับ ข้อแตกต่างถัดมานะครับก็คือ Effect ครับสำหรับตัว DaVinci Resolve เนี่ยนะครับ จะมีเอฟเฟกต่างๆ ให้เราได้เลือกใช้นะครับเนี่ยฮะถ้าเราอยู่แถบ Effect นะครับ เพียงแค่เราจิ้มนะครับ แล้วก็โยนมาใส่คลิปแบบนี้ เท่านี้ก็ได้แล้ว เห็นไหมครับ ข้อแตกต่าง อันนี้ง่ายด้วยนะครับ แล้วไม่ต้องไปหาจากแหล่งภายนอกมาใช้งาน แต่ว่านะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะ ผมไม่แน่ใจ ผมจำไม่ได้แล้วว่าตัวไหนที่มันให้ใช้บนเวอร์ชันฟรีนะครับ เพราะว่าผมเสียตังค์ซื้อไปละ สุดท้ายผมก็จ่ายตังค์ซื้อไปเรียบร้อยแล้ว เป็นเวอร์ชันสตูดิโอนะครับ ซึ่งก็สามารถใช้เอฟเฟกได้ทุกตัวที่มีนะครับ เพียงแต่จะบอกว่าข้อแตกต่างของตัว DaVinci Resolve ก็คือตรงนี้ครับ มีเอฟเฟกสำเร็จรูปให้เราได้เลือกใช้งานครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเป็นแอป lumafusion คือเราจะใช้เอฟเฟกอะไรพวกนี้ เราจะต้องไปหามาจากแหล่งภายนอก แล้วก็มา adapt ใช้กับใน lumafusion นั่นเองนะครับ นี่ประมาณนี้ แต่ก็ต้องบอกให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่าพอใส่เอฟเฟกแบบนี้เข้าไปเนี่ย สิ่งที่ตามมาคือจะสังเกตเห็นว่า Timeline มันจะกระตุกนะบางที playback เล่นดูเนี่ยมันจะกระตุกนะครับ มันจะไม่ smooth แบบนี้เลยนะครับ อันนี้กับ เอ็ม วัน นะครับ รุ่นอื่นๆ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นด้วยหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นรุ่นที่ต่ำลงไปกว่า เอ็ม วัน เนี่ย การใช้เอฟเฟกอะไรเหล่านี้ ผมคิดว่าน่าจะมีผลกับการทำงานของเครื่องเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นการ playback เล่นเนี่ย ขนาดเป็น เอ็ม วัน ยังดูกระตุกเลยเห็นไหมครับ แต่ว่าตอนที่ render save ออกไปเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไม่กระตุกนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ขั้นตอนนี้มันจะกระตุก เวลาที่เราใส่เอฟเฟกนู่นนี่นั่นเข้าไปเนี่ยครับ เห็นผลชัดเจนเลยคือมันกระตุกนะครับครับ รวมถึงตัว title ด้วยนะครับ title ก็จะมีพวกเอฟเฟกข้อความที่มันเป็นสำเร็จรูปเห็นไหมครับ จะมีตัวข้อความที่เราไม่ต้องมากำหนดการเคลื่อนไหวหรือแอนิเมชันให้กับตัวข้อความเลย เราก็แค่เอามาใช้งานได้เลยครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ คือถ้าเป็นแอป lumafusion เนี่ย มันมี template ข้อความให้ก็จริง แต่ว่าเราจะต้องไปกำหนดการเคลื่อนไหวเอาเองนะครับ ด้วยการใช้ keyframe นั่นเองนะครับ ตัว DaVinci Resolve ตรงนี้มีให้ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็มีค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ เนี่ยครับ ค่อนข้างจะเยอะเลย เลือกใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีแล้วก็ผมชอบมากๆด้วยนะครับ รวมถึงตัวเอฟเฟกด้วยนะครับ ที่มีให้เราได้ใช้งาน นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ เอฟเฟกเนี่ยมันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเราอยู่ที่หน้า Color เนี่ยจะมีเอฟเฟกอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เอฟเฟกต่างๆ ที่เอาไว้ใช้งานนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกมันใช้ได้ไม่ทุกตัวนะครับสำหรับเวอร์ชันฟรี ก็ลองดูว่ามีเวอร์ชันไหนบ้างที่ใช้งานได้นะครับอ๋อแล้วก็มีเอฟเฟกอยู่อันหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะลบอันนี้ทิ้งไปก่อน มีเอฟเฟกอยู่อันหนึ่งที่ผมชอบมากเลย สมมติว่าเราต้องการจะใส่เอ่อเขาเรียกอะไร glow effect ให้กับคลิปวิดีโอของเรานะครับ ผมก็จะไปที่เนี่ยครับตัวเอฟเฟกตรงนี้นะ เปิดขึ้นมาแล้วก็ search หาคำว่า glow นะครับ นี่เลย Glow Effect รู้สึกว่าเวอร์ชันฟรีก็ใช้งานได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับ ลากไปใส่ node ของเราเลยปุ๊บ การแสดงผลของมันเนี่ยก็คือว่าเราลองปรับดูนะครับ อันนี้จะเหมาะกับคลิปที่เวลาเราถ่ายตอนกลางคืนนะครับ มันจะทำให้วัตถุที่มีอยู่บนคลิปวิดีโอเนี่ยดูสว่างขึ้นนะครับ มีแสง ขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับ อะไรแบบนี้ครับ อันนี้เหมาะกับการใช้คลิปที่ถ่ายตอนกลางคืนนะ เท่าที่ผมลองดู อ่า ประมาณนี้ครับ เอฟเฟกต์นี้ถ้าไม่เอาก็กดลบตรงนี้ทิ้งไปได้เลยนะครับ แล้วก็ปิด แบบนี้ก็จะกลับเข้าสู่ปกติเลยนะครับ วิธีการ รีเซ็ต ยู ไอ หน้าจอ เวลาที่เราทำงานเนี่ย เดี๋ยวบางครั้งเนี่ยเราจะต้องปรับ หน้าจอปรับขยายย่อขยายหน้าจออะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่า แล้วเราต้องการจะรีเซ็ตให้มันกลับไปอยู่ตำแหน่งเดิมเนี่ย บางทีอันนี้มันทำมันทำไม่ได้นะครับใน DaVinci Resolve นะครับ วิธีการที่จะรีเซ็ตทุกครั้งที่ใช้งานเนี่ยจะต้องไปที่ การตั้งค่าครับเพื่อนๆ แล้วก็มาที่ Davinci Resolve ครับ Davinci Resolve อ่า ตัวนี้นะครับ แล้วก็ มาที่เมนูนะครับ ฝั่งขวามือ เมนู Reset Layout ยู ไอ เมื่อเปิดใช้งานครับ เราจะต้องเปิดตัวนี้เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ สมมุติว่าผมสลับมาที่แอปนะ อ่ะ มันถึงจะรีเซ็ตให้เราเห็นไหมครับ ต้องไปเปิดตัวเมนูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถึงจะรีเซ็ตให้เรานั่นเอง ข้อแตกต่างข้อถัดมานะครับ แล้วก็อันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งของ DaVinci Resolve เลยนะครับ ที่ไม่เหมือนกับแอป LumaFusion นั่นก็คือการทำสีให้กับคลิปวิดีโอของเรานะครับ การทำสีให้กับคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับแอป DaVinci Resolve เนี่ยมันก็จะแยกเป็นอีกหน้าเป็นอีกเพจหนึ่งเลยนะครับ สังเกตด้านล่างนี้นะครับ DaVinci Resolve จะมี สอง เพจ เพจแรกเนี่ยคือจะเป็นเพจ Edit นะครับ นั่นก็คือเพจที่เอาไว้ใช้ทำงานตัดต่อนะครับ ทุกสิ่งอย่าง แล้วก็เพจของการทำสีก็คือ Color ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะทำสีให้กับคลิปวิดีโอเรามาจิ้มเลือกที่ เพจ Color นี้นะครับ ในส่วนของอการทำงานสีนะครับ เรามีเครื่องมือที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เลยเป็นจุดเด่นของตัว DaVinci Resolve นะครับ นั่นก็คืออการทำงานผ่าน node นะครับ node ก็คือถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเลยก็เหมือนกับ layer layer ในการปรับแต่งนะครับต่างๆ อย่างเช่นถ้าเราต้องการจะทำสีคลิปวิดีโอใช่ไหมครับ เราอาจจะเพิ่ม node ขึ้นมานะครับ แล้วก็กำหนด node เอาไว้เลยว่า node นี้เราจะปรับแต่ง white balance node นี้เราจะส่วน node นี้เราจะปรับ saturation node นี้เราจะปรับ exposure node นี้เราจะใส่ LUT อะไรแบบนี้ครับ เราสามารถกำหนดเป็น node เอาไว้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ทำงานแยกกันเลย แยก node เลย มีเครื่องมือปรับแต่งนู่นนี่นั่นได้เยอะมากนะครับ และอีกหนึ่งเครื่องมือที่ผมชอบมากๆเลยนั่นก็คือ เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีให้กับวัตถุที่มีอยู่บนคลิปวิดีโอได้นะครับ สมมุติว่าผมจะเปลี่ยนสีให้กับน้องสีเสื้อให้กับน้องคนนี้นะครับ ผมก็มาที่เครื่องมือ Windows ตัวนี้นะครับ จากนั้นผมก็มาใช้ตัว ดินสอไอตัว Pen Tool เนี่ยนะครับ ในการจิ้ม แบบนี้เลือก อันนี้ทำแบบเร็วๆนะ ทำแบบเร็วๆนะครับ จิ้มเลือก แบบนี้นะครับ เลือกเฉพาะวัตถุที่เราต้องการจะเปลี่ยนสีนั่นเองนะครับ ผมก็จิ้มเลือกไปเรื่อยๆ เมื่อได้แล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ จะสังเกตเห็นว่าตัว ที่โหนดของเราเนี่ย ก็จะถูก mark เลือกเฉพาะวัตถุที่เราเลือกเอาไว้นะครับ จากนั้นผมก็จะมาที่แถบเมนู Color Wheel เนี่ยนะครับ แล้วก็มาปรับสีครับตรงเมนู Hues เห็นไหมครับ เป็นการหมุนวงล้อสี ปรับเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นผมก็ จะให้มัน track ครับ track ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือมาที่แถบเมนู Tracking ตรงนี้นะครับ ตัว track นี่นะครับ Windows จากนั้นก็แตะปุ่ม Play ครับ เห็นไหมครับ มันจะทำการ track ให้เราอัตโนมัติ เนี่ยมันจะ track ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะสมมุติว่าผม track แค่นี้นะ แล้วก็หยุด โอเคครับ เท่านี้เองครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนสีให้กับวัตถุที่เราเลือกง่ายๆวิธีนี้ ซึ่งอันเนี้ย ในแอป DaVinci Resolve มีนะครับ แต่ว่า LumaFusion ยังทำไม่ได้นะครับ แบบนี้ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับสำหรับตัว DaVinci Resolve เนี่ยนะครับ ก็แน่นอนครับเรื่องของราคาแอปพลิเคชันนะครับที่มีความแตกต่างจากตัวแอป LumaFusion ก็คือว่าถ้าแอป LumaFusion เนี่ยราคาตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ใช่ไหมครับ ประมาณนี้ แต่ตัว DaVinci Resolve เนี่ยถ้าเรา ซื้อเป็นตัวเต็มเลยก็คือตัว Studio นะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ถามว่าจำเป็นไหมก็จริงๆแล้วมันก็ไม่จำเป็นจะต้องซื้อตัวเต็มก็ได้นะครับ ถ้าโดยส่วนตัวผมเนี่ยนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อเลยนะครับ ในกรณีที่เราทำงานจริงจังกับงานตัดต่อวิดีโอนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ จริงๆแล้วคิดว่ามันน่าจะมี อะไรที่แตกต่างกันมากกว่านี้นะครับ ซึ่งตัวผมเองอาจจะยังไม่เจอนะครับ แล้วก็ระหว่างนี้ขอไปเรียนรู้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมาคอยอัปเดตให้กับเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว DaVinci Resolve ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ แล้วก็ต้องขออนุญาตถามเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ติดตามช่อง แปดห้าสาม Cut Media ว่าอยากให้ผมทำคลิปสอนเกี่ยวกับการใช้งาน DaVinci Resolve เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแอปด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าเออไม่ต้องหรอกสอนแอป LumaFusion อย่างเดียวก็พอ ก็โอเคครับ ผมก็ยินดีครับทำแอป LumaFusion อย่างเดียว แต่พูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่ได้ทำคลิปสอนแอป LumaFusion นะครับ ก็ยังทำปกติเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะตันในเรื่องของคอนเทนต์นะครับ เลยถือโอกาสว่าโอเค มีตัวแอป DaVinci Resolve เข้ามาอาจจะสร้างเป็นอีกหนึ่ง playlist นะครับ แล้วก็ทำเป็น playlist ที่สอนมือใหม่ในการใช้งานแอป DaVinci Resolve อีกทางเลือกหนึ่งด้วยนะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเสนอแนะกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับเทศกาลปีใหม่ปีนี้นะครับ แล้วก็ขอให้ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นปีที่ทุกคนเฮงๆนะครับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ